สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ค่ะที่เขามารับชมรับฟังทางช่องของเจตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆนี่ก็จะเป็นประวัติของชอชัยชาญค่ะชอชัยชาญของเพิ่นเข้าไปเด้อค่ะวันที่สิบเอ็ดเบิ้ล เบิ้ลหกหก เบิ้ลหกหกค่ะชอชัยชาญ สายวิ่งสายลูดเป็นจังใด เอฟ ซี มีบ่น้อผู้ตามชอชัยชาญ วิ่งลูดของเพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะวันที่แปดหลุดสามงวดสองงวดเนาะค่ะ สองงวดต่อกัน เข้าไปแต่วันที่สี่ค่ะพี่น้องแปดสองตัวเน้นตัวเจาะพร้อมอ่ะ ให้เบิ่งแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง พอชัดเจนเนาะที่ผ่านมาสองสามงวดชอชัยชาญค่ะกราบขอบบุญขอบคุณชอชัยชาญค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มาเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่นมื้อนี้เป็นวันที่สิบสามเนาะค่ะสองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาเตรียมแคปหน้าจอไผจะไปต่อกับชอชัยชาญเนาะค่ะพิจารณาเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ ถ้าชอบเฮาก็จัดขัดเฮาก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางค่ะเลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง วิ่งลูดค่ะของช่อชัยชาญ วิ่งลูดเพิ่นเห็นมาสี่กับแปด สองตัวสี่หางค่ะสี่แปดสี่เก้าแปดหนึ่งแปดสอง เบิ่นจะมีสี่สี่กับแปดแปดค่ะ สามตัวสามหางสี่แปดหนึ่งค่ะแปดสี่เก้า แปดสี่แปดสี่ค่ะ วิ่งลูดเพิ่น วิ่งลูดเพิ่นเด่นสี่ค่ะรองแปด ของชอชัยชาญ เด่นสี่รองแปด เน้นสองหางค่ะสี่แปดแปดหนึ่ง สามตัวสามหาง สามตัวนี่สองหางเน้นสี่แปดหนึ่งสี่แปดสี่ค่ะ อ่าชอบก็จัดเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางพิจารณาเอา ต่อไปค่ะต่อไป ต่อไปเป็นของใคร ต่อไปเป็นของใคร ล็อกเทียนทะเลค่ะ ล็อกเทียนทะเล ไปไว้เนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องหลายคนอยู่ค่ะ หลายท่านหลายเซียน เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ล็อกเทียนทะเลที่ผ่านมาก็หลุดไปเนาะค่ะวันที่สิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ด เข้าไปแต่วันที่แปดเนาะค่ะสองตัวมาหนึ่งตัว วันที่หกก็สองตัวมาหนึ่งตัวมาตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นล็อกเทียนทะเลค่ะ เตรียมแคปหน้าจอไผจะไปต่อ แนวทางใหม่ของเพิ่น กราบขอบบุญขอบคุณล็อกเทียนทะเลที่เอามาวางทางช่องเจตาค่ะ คลิปนี้ก็ท้ายๆก็จะมีเจตาพารวยอยู่ค่ะพี่น้อง เจตาพารวยจะรู้จะอยู่ที่หลังหมู่เนาะ ที่หลังหมู่ค่ะ จะมีสี่สี่ท่านสี่เซียนเนาะ ล็อกเทียนทะเล ชอชัยชาญนะคะอเพชรแล้วก็เจตาพารวยค่ะ แต่ว่าเจตาจะอยู่หลังหมู่เด้อพี่น้อง <laughs> จะอยู่ที่หลังหมู่ อ่ามาเบิ่งของล็อกเทียนทะเลไปก่อนเนาะค่ะอ่า ล็อกเทียนทะเล วิ่งรูดของเพิ่นเก้ากับสองค่ะ สองตัวสี่หางเก้าสองเก้าสามสองหนึ่งสองศูนย์เบิ้ลเก้าเก้ากับสองสองค่ะ สามตัวสามหางเก้าสองศูนย์เก้าสองหนึ่งสองเก้าสอง วิ่งรูดเพิ่นเก้าสองเด่นทอกันเด้อค่ะเก้ากับสอง เด่นเท่ากันวงกลมเนาะเน้นเก้าสองกับสองศูนย์ค่ะพี่น้อง จับตามอง เน้นสองหางค่ะเก้าสองกับสองศูนย์เนาะ แล้วก็ สามตัวนี่สองหางค่ะเก้าสองศูนย์ สองเก้าสองอ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ต่อไปจะเป็นของไผ่ อ่า แคปหน้าจอค่ะไผ่จะไปต่อกับล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อ ไปต่อกับอเพชรค่ะ อเพชรนี่ก็หลุดไปค่ะ วันที่สิบเอ็ดนี่เป็นประวัติของอเพชร อเพชร หกสามแปดหกหกลาวพัฒนาออกไปวันศุกร์ที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาหลุดไปค่ะ หลุดก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องหลุดแล้วหลุดเลยให้กำลังแรงใจเบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อยจักสองสามงวดเนาะค่ะ หลุดไปค่ะต่อกันสองงวดแล้วพี่น้อง หลุดก็คือหลุดเนาะ งวดที่สามเข่าอยู่ เข่าไปวิ่งลูดเก้าค่ะ เอาเบิ่งงวดที่สี่เลยเอาที่สี่ผัดเข่าอยู่พี่น้องสี่สองสองสี่เนาะ บนอ่า หลุดไป หลุดแล้วหลุดเลย มาไปใหม่ค่ะมาไปใหม่รุ่นใหม่เนาะค่ะ รุ่นกันใหม่แนวทางใหม่เป็นมือใหม่แล้วเด้วันที่สิบสามเป็นวันใหม่เฮาก็ต้องไปใหม่ ถ้าชอบเฮาก็จัดขัดเฮาก็ผ่านเนาะค่ะกราบขอบคุณขอบคุณอเพชรที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง ของเจตาก็ขาดบ่ได้คือ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ที่เพิ่นเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เจตาเนาะค่ะ ทางช่องน้อยๆเป็นกำลังแรงใจ ให้เจตากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ อเพชรค่ะ วิ่งลูดเพิ่นให้มา อเพชรหนึ่งกับเก้าค่ะ หนึ่งกับเก้า สองตัวนี่สี่หาง เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่งหก เบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า สามตัวสามหางค่ะ เก้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหกหนึ่งค่ะ วิ่งลูดเพิ่นทอกันเด้อค่ะพี่น้องวงกลมให้เลยเด่น เด่นสองตัวทอกันหนึ่งกับเก้าบ่มีร่องค่ะ อเพชร เน้นสองหางค่ะ เก้าหนึ่งกับหนึ่งห้า สองตัว เอ้ย สามตัว สามตัวหนึ่งหาง เก้าหนึ่งห้า แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับอเพชร แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับอเพชรเนาะ เลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางรูดไปกับกราบขอโทษขออภัยเนาะ แล้วก็อัน เอฟ ซี เอฟ ซี คนใหม่ที่เพิ่นเข้ามา อย่าลืมเด้อค่ะ ถ้า กดติดตามเจตาแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะพี่น้อง กระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเจตาพารวยเนาะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ของเจตามาแล้วค่ะ อยู่ท้ายหมู่ ท้ายหมู่ ที่หลังหมู่สุด เจตาพารวยเป็นจังใดวิ่งรูด สองตัวกับบ่มา ตัวเดียวกับบ่มา หกแปดสามนะคะ ที่ผ่านมา พี่น้องวันที่สิบเอ็ด เจตาหลุดไป โอ้ย กราบงามๆ ขอโทษขออภัยพี่น้องปองปายทุกคนเนาะค่ะ กราบงามๆ ขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ นี่ประวัติของเจตาวันที่แปดที่ผ่านมาค่ะ ขันเข้าไปแล้วก็หลุดเนาะพี่น้องมาเทละงวดก็หลุดไป เบิ่งแหน่ เอาเบิ่งสี่งวดประวัติของเจตา เอา สี่งวด เข้าไปสองตัวนี่ค่ะ หลุดค่ะ บ่เข้าจักตัว เข้าสองตัว วันที่สิบเอ็ด มาหลุดอีก บ่เข้าจักตัวอีก อ้าว หลุดแล้วหลุดเลย เป็นจังไดเจตาเจ้าวะติ บ่เป็นจังไดล่ะค่ะ <laughs> เป็นอันก็เป็นห่วง เอฟ ซี ล่ะ เป็นแนวเป็นห่วง เอฟ ซี ค่ะ กราบขอโทษขออภัย เป็นห่วง เอฟ ซี เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้กำลังแรงใจเจ๊ตาค่ะ เลขหลุดไปเพิ่นก็ยังเข้ามาเป็นกำลังให้ใจให้คือเก่าละเจ๊ตาไปต่อ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มาไปใหม่มื้อแลงเนาะค่ะ พิจารณาใหม่กับเจ๊ตาพารวย อ่า หลุดไปแล้วเฮาก็ไปใหม่ตัวมื้อแลงเนาะพี่น้อง ลุ้นกันใหม่ตัว เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เอาทีคันเฮาชอบเฮาก็ต่อเนาะพี่น้อง ไปต่อกับเจ๊ตาก็เตรียมแคปหน้าจอเนาะค่ะ เจ๊ตาวิ่งรูดให้ห้าค่ะ ห้ากับหนึ่ง ห้ากับหนึ่ง วิ่งรูดของเจ๊ตา สองตัวนี่สี่หางค่ะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เบิ้ลห้าห้ากับหนึ่งหนึ่งค่ะ สามตัวสามหาง ห้าหนึ่งแปด หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าหนึ่งค่ะ มื้อแลงสองทุ่มครึ่งเด้อค่ะ ไปลุ้นกันกับเจ๊ตาพารวย วิ่งรูดเด่นห้าค่ะ รองหนึ่ง เน้นที่ห้าหนึ่งกับหนึ่งแปดค่ะ สองหางค่ะ เจ๊ตาให้สามตัว ห้าหนึ่งแปด หนึ่งห้าหนึ่งค่ะ เอาชอบกระจัดขัดกระพานค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มากดติดตามเจ๊ตาพารวยเนาะ ขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปก็ขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้กราบขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ